บรรยากาศที่บ้านน้องบีนะคะ นักกีฬามวยสากลหญิง ที่ประเดิมเหรียญทองแดงโอลิมปิก 2024 เตรียมชิงเหรียญทองคึกคักค่ะ บ่ว่าสิเป็นนายอำเภอ ผู้นำหมู่บ้าน และก็เพื่อนบ้าน ต่างไปร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคึกคัก ด้านคุณพ่อนะคะก็ฝากถึงลูกสาวค่ะ ขอให้ชกด้วยความมั่นใจ และก็มีสติ ไปเบิ่งบรรยากาศกันค่ะ นี่แหละค่ะ อยู่ที่บ้านของน้องบี บรรยากาศนะคะ บ้านเลขที่ 117 หมู่ที่ 9 บ้านพรประเสริฐ ตำบลวังหลวง อำเภอเฝ้าไร่ ที่จังหวัดหนองคายค่ะ ซึ่งเป็นบ้านของน้องบี จ่าอากาศตรีหญิงจันแจ่ม สุวรรณเพ็ง นักกีฬามวยสากลหญิงของไทย ที่ประเดิมเหรียญทองแดงโอลิมปิก 2024 ให้กับประเทศไทยเป็นเหรียญแรก และก็เตรียมที่สิชิงเหรียญทองในวันที่ 7 สิงหาคมนี้นะคะ เอิ้นว่าบรรยากาศนี่คึกคักตั้งแต่เช้าค่ะ พี่น้องไปนั่งถ่าอยู่บ้านเบิดมื้อ มีว่าที่ร้อยตรีพงษ์สิทธิ์ เประยะโพธิเดชะ นายอำเภอเฝ้าไร่ค่ะ มีผู้นำหมู่บ้านเพื่อนบ้าน ไปร่วมแสดงความยินดีเบิดมื้อ บ่ว่าสิมีฝนตกลงมาก็ตามนะคะ เบิ่งเนี่ยค่ะ บรรยากาศพี่น้องไปบ้าน
ครับผม โดยนายสุนันท์ สุวรรณเพ็ง พ่อของน้องบีนี่ครับ บอกว่าดีใจละครับ ที่ลูกสาวได้ตั้งใจเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของจนบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ ซึ่งลูกสาวนี่เป็นคนที่มุ่งมั่นครับ เป็นคนบ่ยอมคน จิตใจเด็ดเดี่ยว บ่ว่าสิเฮ็ดอีหยัง เล่นกีฬานี่เกือบทุกประเภทครับ เว้นไว้แต่วอลเลย์บอล
โอ้
เพิ่นบ่ได้ตีวอลเลย์นะครับ เพราะว่าเป็นกีฬาที่เล่นเป็นทีม บ่ได้ดังใจของลูก เป็นคนมุ่งมั่นว่าซั่นเถาะ เริ่มมีแววชกมวยตอนเรียนอยู่ ม.2 ครับ ก็เลยได้ซ้อมมวยไทยมาก่อน ตระเวนชกในหลายจังหวัดครับ ก่อนสิมาชกมวยสากลให้กับโรงเรียนครับ จนในช่วงที่เรียน ม.6 นี่ได้ไปชกอยู่ที่จังหวัดเชียงราย โค้ชของกองทัพเรือเพิ่นเห็นแววเด้บัดนี้
ค่ะ
เพิ่นก็เลยมาติดต่อให้ไป ตนก็ได้ไปส่งลูกสาวโดยตนเองเมื่อ 4 ปีที่ผ่านมาครับ คุณพ่อก็ฝากไปถึงน้องบีล่ะครับ ที่สิขึ้นชกชิงเหรียญทองอีกบ่กี่มื้อข้างหน้านี่ ตั้งใจครับ เฮ็ดหน้าที่ให้เต็มที่เต็มร้อย แพ้ชนะเป็นเรื่องของกีฬา ขอให้ลูกเฮ็ดให้เต็มร้อย คือทุกเทื่อที่ผ่านมานี่แหละครับ ขอให้สมความตั้งใจของลูก ไปฟังเสียงกันครับ
โอ้ เพิ่นนี่มุ่งมั่นตั๊ว เป็นคนบ่ยอมคน
ครับผม
ก็จิตใจเด็ดเดี่ยว คันว่าเฮ็ดใด เอาทุกอย่างกีฬา
ครับผม
บ่เอาแต่อันวอลเลย์บอล มันเล่นหลายคนบ่ได้ใจแก แกเลยบ่เอาตัวนี้
ครับ ตอนอันเพิ่นเริ่มมีแววการต่อยมวยจะตอนไหนล่ะครับ
ม.2 ครับ
ครับผม
ม.2 ก็เริ่มสิอยาก กำลังสิสู้คนจังซี้นะ
ครับ
คิดว่าอยาก ในใจเพิ่นก็สิ คุ้มครองผู้ไปนำได้จั่งซี้นะ ก็เลยไปหัดไปลักซ้อมมวย
ครับ
ต่อยมวยไทย
ครับผม
ก็พาต่อยหมดล่ะ สกลนคร บึงกาฬ นครพนม อุดร ต่อยมวยไทย บัดนี้ได้มาต่อยมวยโรงเรียน
ครับผม
ต่อยโรงเรียนนี่แหละ ครูชาติแล้วมาฝึกก็ได้เป็นตัวแทนโรงเรียน แล้วก็ไปต่อยจนเป็นตัวแทนจังหวัดหนองคาย แล้วไปต่อยอยู่เชียงรายบ่ ต่อยเชียงรายนี่ก็โค้ชทาง โค้ชไอ้กองทัพเรือมาเห็นว่าเขาอยากไปต่อยกับต่างชาติ คนสูงคนนี้ ม.6 ยังบ่ได้ฟังข้อสอบ เพิ่นก็เฮ็ดส่งโตไป พ่อก็ไปส่งอยู่ตู้ไปรษณีย์เลย
ครับผม
เมื่อ 4 ปีที่แล้ว
ครับผม ตอนนี้มีหยังจะฝาก
ค่ะ ทางด้านว่าที่ร้อยตรีพงษ์สิทธิ์ เปรยะโพธิเดชะ นายอำเภอเฝ้าไร่ค่ะ ก็บอกว่าน้องบีเป็นลูกหลานของชาวอำเภอเฝ้าไร่ ทางอำเภอก็ได้มีการติดตามการชกอย่างต่อเนื่อง สำหรับการชกที่โอลิมปิกเทื่อนี้นะคะ อาจสิต้องไปเจอกับคู่ชกที่มีความแข็งแกร่งกว่า ทางอำเภอก็ให้กำลังใจค่ะ โดยเชิญชวนพี่น้องชาวอำเภอเฝ้าไร่นะคะ ไปร่วมชมร่วมเชียร์ และก็ให้กำลังใจน้องบีนะคะ อยู่ที่บ้านน้องบี ซึ่งถ้าหลังจากน้องบีกลับมา ก็จะมีการจัดงานแสดงความยินดีให้อย่างแน่นอนค่ะ
ครับ ทางด้านนายชาติสุพงษ์ ภูราช ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวังหลวงพิทยาสรรค์ โค้ชคนแรกของน้องบีก็บอกว่าตื่นเต้นล่ะครับ ตั้งแต่ลูกศิษย์ไปชกโอลิมปิกแล้ว เมื่อคืนนี้ก็ชกได้เร้าใจประทับใจ น้องบีเคยชกชิงแชมป์โลกคู่กับคู่ชกผู้นี้มาก่อนแล้วเคยแพ้
โอ้ ค่ะ
แล้วเขาก็เป็นมือหนึ่งนำ น้องบีก็ชกได้ตามรูปแบบที่พร้อมไว้นะครับ ซึ่งเห็นน้องบีประสบความสำเร็จก็ดีใจนำเพิ่น
โอ้ ค่ะ ส่วนทางด้านจ่าอากาศตรีหญิงจันแจม สุวรรณเพ็ง หรือว่าน้องบีนะคะ ก็เริ่มต้นจากการเป็นนักมวยโนเนม คือบ่มีชื่อเสียงของโรงเรียนวังหลวงพิทยาสรรค์ อยู่ที่ตำบลวังหลวง อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย ขึ้นทะเบียนสังกัดสมาคมกีฬาจังหวัดหนองคาย และก็เล่นกีฬาเยาวชนแห่งชาติ กีฬาแห่งชาติ ก้าวเข้าสู่ทีมชาติในสังกัดจังหวัดหนองคาย รางวัลที่ได้รับเยอะแยะมากมายค่ะ เช่น เหรียญทองการแข่งขันกีฬาซีเกม เหรียญเงินการแข่งขันมวยสากลสมัครเล่นชิงแชมป์โลก และก็เหรียญเงินจากการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมค่ะ
ร่วมส่งกำลังใจ อยากให้เหรียญทองอีกเหรียญหนึ่งมาจากคนอีสานบ้านเฮา
7 สิงหาคมนี้นะคะ
ติดตามรับชมกันครับผม อ่ะ